มาเดี๋ยวเรามาอธิบายกันเกี่ยวกับการเปิดระบบของ Ford Everest Next Gen นะครับ คันนี้เป็นรุ่นไทเทเนียมนะครับ สี่คูณสี่ เนาะ เนี่ยตรงมุมขวาเราจะเห็นเลยนะครับว่ามีสัญลักษณ์ป้ายจราจรก็คือถนนเส้นนี้คือให้ ขับความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ตรงส่วนของ อุณหภูมิของหม้อน้ำ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง ตรงนี้จะมี ตัวเลขดิจิตอล บอกเรียลไทม์เลยนะครับว่า ความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ นี่เราก็เพิ่งสตาร์ทรถขับมาได้แป๊บๆนะฮะ แต่คันนี้ความร้อนมันจะไม่สูงมากเพราะว่า คันนี้เปลี่ยนเป็นวาล์วน้ำอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ใช้วาล์วน้ำความร้อนเปิดอยู่ที่ แปดสิบสอง องศา เพราะฉะนั้นความร้อนจะคุมได้ดีกว่า ของเดิมนะครับ เพราะของเดิมเนี่ย มันเปิดที่ เก้าสิบแปด องศา ความร้อนมันจะสูงมาก ซึ่งถ้าการขับขี่ในเมืองถ้าเป็นหลายๆคันที่มี โอ บี ดี หรือว่ามีการเปิดระบบไปแล้วจะเห็นเลยว่า อุณหภูมิความร้อนเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง สูงมากเลยนะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ยมันเปิดอยู่ที่ เก้าสิบแปด องศา นะครับ อุณหภูมิของวาล์วน้ำเดิมนะ อ่ะเดี๋ยวกลับมากันเรื่องเรื่องเรื่องการเปิดระบบก่อน เปิดระบบเนี่ยเราจะเห็นหลายๆอย่างนะครับ เนี่ยอย่างอุณหภูมิลมยางเนี่ย ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เพราะเดิมทีจะมีแค่แรงดันของลมยางนะฮะอย่าง สามสิบสี่ เนี่ย อันนี้ก็จะมีอุณหภูมิเพิ่มเติมเข้ามานี่นะครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่านะครับ เนี่ยแล้วก็ ในส่วนของหน้าจอ ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาอย่างนี้แล้วก็เปิดระบบในการกระจายกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ในมุมพิษและโลนะครับ ก็คือว่า ถ้าเราหมุนพวงมาลัยก็จะมีบอกองศานะครับ แล้วก็ถ้ารถขึ้นเนินขึ้นดอยอะไรเงี้ย อันนี้ก็สถานะของออฟโรดนะครับ ตอนนี้เรายังขับสองอยู่ เนี่ยประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปที่แรงดันลมยางก่อน เอ่อ <coughs> การกระจายกำลังของเครื่องยนต์ แล้วก็จะมีในส่วนของการเปิดระบบนะครับ ของเดิมจะเป็นปกติเนาะ แล้วก็มีแบบประหยัดน้ำมัน และที่เรามีเพิ่มเติมก็คือโหมดสปอร์ต นะครับ อันนี้จะอยู่ใน Ford Raptor แต่ตอนนี้เราเปิดมาเอาไว้ในของ Ford Everest นะครับ นี่ แล้วก็ สามารถเปลี่ยนที่หน้าจอ ใหญ่ได้ด้วยนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นหน้าจอประหยัดก็นี่แตะเอา สมมติว่าอยากอยากซิ่ง อยากแรง ก็แตะเป็นโหมดสปอร์ตง่ายๆ คราวนี้รถก็จะมีกำลังขึ้นมาเลย นะครับ เกียร์ก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งนะในโหมดสปอร์ตเนี่ย เกียร์จะเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนได้ลึกขึ้น นะแล้วก็ ลากรอบได้ไกลขึ้น มีมีกำลังที่มาก <coughs> มากกว่าเดิมเยอะนะครับ นี่ แต่ว่าเราจะไม่ลองในความเร็วสูงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนบล็อกในส่วนของ ความปลอดภัยของระบบโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า YouTube หรือว่า Facebook นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นโหมดปกติละ ทีนี้เรามาดูในมาดูในส่วนของการกระจายกำลังของเครื่องยนต์นะครับ ของเครื่องยนต์เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดขับสองนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีการกระจายเครื่องยนต์ เอ่อ การกระจายกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยอยู่แค่สองนะครับ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นสี่ปุ๊บ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเห็นเลยว่านี่สี่ล้อเลย เนี่ยนะครับ การกระจายกำลังเครื่องยนต์ลงไปที่ล้อทั้งสี่ล้อเนี่ยจะ balance กันเลยเนี่ยนะครับ เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านั่นกล้องหัวติดไว้ที่ตรงใต้คางนะครับ นี่คือการกระจายกำลังของเครื่องยนต์ นี่ในโหมดขับสี่ นะครับ แล้วถ้าเราไปในโหมดสปอร์ต อย่างถ้าเราขับมาอย่างเงี้ย เราต้องการแซงเรามามาที่โหมดสปอร์ตเราก็แตะได้เลยนะครับ เนี่ย แต่ถ้าโหมดสปอร์ตปุ๊บมันจะกลายเป็นขับเคลื่อนสองล้อนะครับ แต่ว่าโอ้โห โหมดสปอร์ตเนี่ยแรงสะใจเลย ซึ่งในโหมดนี้ปกติแล้วจะมีแค่ใน Raptor นะครับ ต่อให้เราซื้อ Ford Everest ในที่เป็นรุ่น อ่า Platinum ก็ไม่มีโหมดนี้มาให้ นะครับ โหมดสปอร์ตเนี่ย ผมถูกใจมากเลยเพราะว่าการเปลี่ยนเกียร์ การตอบตอบสนองคันเร่งทุกอย่าง ดีหมด ผมว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมารีมัง remap เลยนะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งเครื่อง สองจุดศูนย์ เนี่ย remap ไม่ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของความร้อน เนี่ยพอเราเล่นรอบสูงปุ๊บ ความร้อนจะขึ้นสูงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเป็นวาล์วน้ำ แปดสิบสอง องศานะครับ การระบายความร้อนจะเร็วมาก เนี่ยตอนนี้ แปดสิบห้า องศา ผมกลับมาที่โหมดปกติก่อน <coughs> เนี่ยลงมาละ แปดสิบสาม องศา ตอนนี้จอดไฟแดง นี่ เนี่ยการคุมความร้อนเขาดีมากนะครับ เนี่ย การเปิดระบบเนี่ยมันมีข้อดีหลาย ๆ อย่าง เราจะดึง ระบบที่ซ่อนไว้ของ Ford เนี่ยออกมานะครับ ไม่ใช่เป็นการ modify นะ คือมันมีให้มาอยู่แล้ว เราแค่เปิดออกมา โดยที่เราใช้โปรแกรมแท้นะครับ เปิดออกมา ตรงนี้ไม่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 มีผลกับการประกันของศูนย์นะครับ เพราะเราไม่ได้ modify แต่เราเปิดระบบขึ้นมา ถ้าหลาย ๆ ท่านสนใจที่จะเปิดระบบนี่ก็ต้องคุยกับศูนย์ดูนะครับ ว่าเออเราสามารถเปิดระบบที่ซ่อนๆออกมาได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าที่ผมคุยละก็ไม่มีปัญหาใด ๆ นะครับ เนี่ย ความร้อนนิ่ง นิ่งมากเลย การที่ความร้อนไม่สูงเกินไปเนี่ยมันดีมากเลยนะครับ เพราะว่าผมก็ซ่อมรถอยู่เนาะ ความร้อนที่ดีเนี่ย มันก็ดีกับพวกท่อน้ำต่างๆนะฮะ อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ก็ไม่สูงเกินไป อุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็ไม่สูงเกินไป กลับกันถ้าเราใช้วาล์วน้ำเดิมเนี่ย ที่มันเปิด เก้าสิบแปด องศาเนี่ย อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ก็สูงนะครับ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องก็สูง ยิ่งถ้าขับรถขึ้นเขาขึ้นดอยเนี่ย โอ้โห ร้อยกว่าเลย ไปผาฮีเนี่ยมี หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ถ้าเราใช้วาล์วน้ำ แปดสิบสอง องศาเนี่ย ไปผาฮีอย่างมากก็ร้อยองศานะครับ อันนี้คือทางชันสุดๆแล้วนะ นอกนั้นอยู่ประมาณ แปดสิบ กว่าๆเท่านั้นเอง เนี่ยนะครับ ซึ่งวาล์วน้ำเนี่ย เอ่อ ขอแนะนำเลยกัน วาล์วน้ำเนี่ยเป็นแบบเสื้อวาล์วน้ำอลูมิเนียมนะครับ ไม่ต้องกลัวมันกรอบหรือแตกหักหรือว่าซีดจางใดๆ แล้วก็สามารถเปลี่ยนวาล์วน้ำได้ตามต้องการด้วยนะครับ คุณจะเอากี่องศาก็มีให้เลือกนะฮะ จะเป็น เจ็ดสิบหกจุดห้า องศา จะเป็น แปดสิบสอง องศา หรือว่าจะเป็น เอ่อ เก้าสิบสี่ องศาเนาะ เพราะว่าเสื้อวาล์วน้ำตัวนี้เราใช้เป็นไซส์ใหญ่เพื่อให้เปิดน้ำไว แต่อุณหภูมิที่แนะนำเนี่ยผมคิดว่าเป็น แปดสิบสอง องศานะครับ เพราะว่ามันมีผลเกี่ยวกับการระบายความร้อนของเครื่องยนต์ การขยายของกระบอกสูบ บางทีใช้เย็นเกินไปก็อาจจะไม่ดี อาจจะเปลืองน้ำมันนะครับ เนี่ย ง่ายๆเลย อยากประหยัดน้ำมัน แตะนะครับ ขึ้นหน้าจอเขียวนะครับ อันนี้ก็ไปแบบนุ่มๆ ไปแบบราบรื่นนะฮะ น่าจะถูกใจแม่บ้าน เนี่ย นี่ก็คือแบบประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของโหมดการขับขี่ด้วยนะ ถ้าเราเปิดแบบเนี้ย แล้วก็เราไปดูในส่วนของ เอ่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูก่อน นี่ ตรงนี้เป็นขับขี่แบบประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวถ้าเราดับเครื่อง เราก็จะเห็นเลยนะครับว่ามันจะมีบทสรุปขึ้นมาเลยว่าเราขับขี่แบบไหนอะไรยังไง เนี่ยฮะ ความไฮเทคของ Ford เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับ หลายๆคนอาจจะชอบ Ford หรือหลายๆคนอาจจะไม่ชอบ Ford ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็นานาจิตตังนะครับ แต่ถ้าขับรถ Ford ผมแนะนำว่าอย่าไปประหยัดกับการดูแลรักษา ดูแลให้ถึงนะครับ แล้วเราจะไม่ต้องซ่อมรถแพง เนี่ย ระบบไฮเทคเขามีเยอะมาก ในจอในหน้าจอหน้าหน้าจอใหญ่เนี่ย มันยังมีอีกหลายอย่างนะฮะ จะเป็นโหมด camping zone ก็คือว่าโหมดโหมด camping นี้ดีกว่า เปิดไฟรอบคันเลือกเปิดได้อะไรเงี้ย อันนี้เราก็เปิดระบบให้หมดนะครับ <coughs> ซึ่งมันมีมีหลาย ๆ อย่างที่ผมยังน่าจะพูดไม่หมด เพราะถ้าพูดไปมันก็มันจะเยอะนะฮะ อีกอย่างหนึ่งผมเพิ่งจะได้มาทำในส่วนนี้ด้วย เนี่ยนะครับ ในการเปิดระบบแท้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับ มีการรับประกันที่แน่นอนให้อยู่แล้ว ถ้าอยู่ๆวันหนึ่งระบบเด้งระบบหายกลับมาคืนค่าได้เลยนะครับ เนี่ย นี่ นี่ผมจะถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของการที่ว่าเราดับเครื่องเนี่ยที่เราขับขี่ในโหมดประหยัดน้ำมันเนี่ยนะ เปิดประตูก่อน โอเค เนี่ยนะครับ ในโหมดประหยัดมัน ในโหมดการขับขี่แบบประหยัดเนี่ย พอเราดับเครื่องปุ๊บ เห็นไหมครับเนี่ย ก็จะมีบอกมาเลยว่าสรุปการขับแบบประหยัดเป็นแบบไหน การเร่งความเร็ว การลดความเร็ว ความเร็วเท่าไหร่ อะไรเงี้ยนะฮะ ประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่าถ้าสนใจที่จะเปิดระบบเนี่ย ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ที่ทมอจังหวัดเชียงรายนะครับผม สวัสดีครับ